เอาอ่ะเราให้เขาเล่นเลยแล้วกันนะ first pick ลิงเลย ทั้งจินทั้งฟูจิผมปล่อยเลย เจอลิงผมเล้งฟูไปก่อนนะดูฮะคนจริงต้อง dunk อัดหน้า ผมยืนมองหน้าแล้วซัดเลย ตัวโคตรดี พอดีเลยเว้ยพี่ก็ไม่ได้ไหล ป๊าบลำไทยในตำนานเรียบร้อยฮะดูไว้ของจริง <laughs> นี่ฮะโอ้โหแล้วโอ้โหอาเซนโดผมรอด้วย เข้าตำแหน่งพร้อมยัง พร้อมแล้วอ่ะไป อืมโอ้โหโอ้โหแล้วโคตรเทพโคตรอันตรายฮะโคตรเฟี้ยวเลยฮะยิงเลยฮะต้องลงมันต้องลงฮะ Over Top Up โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ ข้างเราแบนยาสึดะ <laughs> เจอฟูจิเนี่ยอย่างเงี้ยเจอฟูจิเนี่ยฝั่งตรงข้ามแบนมากิอ่ะ เราปล่อยเขาเล่นเลยไหมฟูจิอ่ะปล่อยไหม กดให้เขาสยองเล่นๆแล้วเราไม่เล่น เอาอ่ะเราให้เขาเล่นเลยแล้วกันนะฟูจิเราเราจะไม่กดฟูจินะครับเรา first pick ลิงเลยจบจบไปฮะอ่ะผมไม่กดฟูจิด้วยให้โอกาสฝ่ายตรงข้ามทั้งจินทั้งฟูจิผมปล่อยเลยเจอลิงผม ฟูจิ legend ตัว meta จิน legend ตัว meta ผมไม่กดนะตัว meta ที่แท้ true คือคิโยตะร่างแรกนะตัว meta ที่แท้ true ฮะเดี๋ยวดูฮะ ไปคู่กับรุ่นพี่คงเละด้วยนะครับผม โอ้โหแล้วข้างเราสามโรงเรียนเลย ข้างเรามีไคนันโชคุไอ้นี่จุนอยู่อะไร เรียวนันมะ จัดไปฮะ อ้าวแล้วฝ่ายตรงข้ามเป็นมากิจินแล้วก็ฮานากาตะเหรอฮะ สูสีอยู่อันนี้ ปกติพี่ตั้มไลฟ์ถึงกี่โมงประมาณสองชั่วโมงก็เลิกแล้ววันนี้ challenge เข้าก็เลยอยู่นาน น่าจะสามชั่วโมงวันนี้ ส่วนใหญ่ประมาณนี้ลงไลฟ์แล้วฮะ สวัสดีครับครีเอทีฟ ครีเอทีฟหายไปไหนมาตั้งสามสี่วัน พี่ไม่เห็นหน้าเลย ผมมีพอดียังไม่ได้อัพเหรอลิงเหรอเก่งโฮกเลยอัพได้เลยสวัสดีครับซิกบอย แชทยาวอ่านไม่ได้นะ เราไม่อยู่อะฮะโอ้เราไม่อยู่อะอ่ะเราคืนบอลเข้าไปก่อนนะครับ อ่ะคืนบอลให้อ่ะอ่ะปาให้ ปาให้ปาให้อ่ะ rebound ไม่ได้เองนะอ่ะ rebound ไม่ได้เองนะให้ปาให้นะโอ้โหขอบคุณเสียโยชิดะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบาทของเสียโยนะ challenge จากเสียโยอะโหดจัดเลยฮะ
ถือว่าผมขอโบนัสกดโคงูเรสามให้ผมหน่อยตาหน้า
อุ้ยล้มฮะ ลื่นนะ ถือว่าผมขอโบนัสกดโคงเลสามให้ผมหน่อยตาหน้าจัดให้เดี๋ยวจัดให้ฮะ ไปฮะตอนนี้ดูโคงเลสามของเล้งคุงไปก่อนนะดูฮะคนจริงต้องดังอัดหน้าผมยืนมองหน้าแล้วซัดเลยตัวโคตรดี คนจริงต้องดังอัดหน้าฮะดูความแข็งแกร่งของเคียตะผมอะ คนอื่นเป็นไงไม่รู้แต่ผมคนจริงฮะโอ้โห เล้งรบกวนแรงๆหน่อย ใครกินครับเฮียจริงเหรอเฮียถีไม่สบายเหรอพอดีเลยเว้ยพี่ก็ไม่ได้ไหล ป๊าบลำไทยในตำนานเรียบร้อยฮะดูไว้ของจริง <laughs> ของจริงฮะของจริงฮะเจอลำไทยในตำนานเข้าไปฮะ <laughs> ของจริงฮะของดีฮะ อะไรล่ะอะไรล่ะแล้วผมบังให้ด้วยฮะไม่ต้องเข้าไป rebound ของดีแล้วยิงเลยฮะโคเละฮะแล้วแม่นซะด้วยเฮ้ยเล้งมาเล่นโคเละแม่นมากนะ ไทม์เล้งต้องเล่นโคเละในรายการแข่งแล้วแบบเนี้ยแม่นขนาดนี้ จำบล็อกเลยเรายะบล็อกไม่พอจำแรงไปหน่อยเครื่องมันแรงกดหัวใจยิงแสกหน้าเลยเหรอฮะ ไม่ธรรมดานะเว้ยแบบเนี้ยบอกเลยฮะเออ จริงไม่ธรรมดานะจบเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวรีให้นะเล้ง โอเคเจอกัน นี่ฮะโอ้โหแล้วโอ้โหอาเซนโดผมรอด้วยเข้าตำแหน่งพร้อมยังพร้อมแล้วอ่ะไป <laughs> ต้อง standby ก่อนเดี๋ยวหาว่าโกงเขาไม่อยู่เราจะไป dunk ได้ยังไงเราต้องรอเพื่อนนะ จีนว่าอย่างไร อะไรล่ะจะไปลงได้อย่างไรฮะแล้ว rebound ตรงเป็นของอาเซนโดอยู่แล้วฮะผมยืนเลยดูฮะถอยแบบปั๊บหลอกปั๊บเฮ้ยมันไปไหนวะนะ ยิงเลยฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ส่งส่งปาบอลอัดแป้นฮะแล้วส่งให้โคเละแบบเท่ๆฮะ <laughs> ระวัง steal ฮะดูฮะของดีฮะ เคยเห็นลิงยิงสามไหมลูกต่อไปแสงหน้าได้แต้มนะเว้ยบอกเลยฮะของดีลิงอ่ะ รูนสองยิงสามได้รูนสามยิงสองได้อืมโกงเกินไปไหนวะน่ะเฮ้ยมันชักกระตุกระวังมันระวังมันปาขึ้นสนามระวังปาขึ้นสนาม อะไรล่ะโอ้แม่นซะด้วยฮะ ผมยิงเลยฮะไม่ลงอยู่แล้วฮะ rebound ไปเนี่ยยังอีก <laughs> ยังอีกลิง โดดเออขอบคุณมากส่ง <laughs> โดดเร็วๆเออแค่นั้นแหละไปเนี่ย ยังไม่ลงอีกเหรอฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร สบายสบาย โอ้แล้วนี่ฮะไว้โดนตบนี่ดูเล้งนี่ต้องทำอย่างนี้นี่แล้วยิงนี่ดูไว้เล้งแล้วไม่มาเก็บบอลให้อ่ะ อุ้ยพื้นลื่นเลย โอ้โหแล้วยิงแสกหน้าฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเอง ไม่เป็นไรฉันจัดการเอง ของจริงฮะนี่ฮะไม่มีรูนสาม <laughs> ไม่มี stack มี stack โอเคอะเกมจะได้ตื่นเต้นขึ้นนิดนึง ตอนนี้หัวใจแทบวายแล้วเฮ้ยโอ้โหเล้งโอ้โหจบแล้ว แพ้แล้ว แพ้แล้ว แป๊บนึงโยพี่ขอเมมแป๊บนึงแพ้ไม่ได้เกมนี้ศึกศักดิ์ศรีฮะ มันจะแพ้ได้อย่างไรฮะ ผมยืนรอเลยมันมีโซยัดยัดแน่นอนนะ <laughs> ระวัง steal ฮะ <laughs> rebound ดีๆดิอาร์เซนโด rebound ไม่ได้มันก็แพ้ดิ
もう手加減はいらんぞ。
อืมโอ้โหโอ้โหแล้วโคตรเท่โคตรอันตรายฮะโคตรเฟี้ยวเลยฮะยิงเลยฮะต้องลงมันต้องลงฮะ มันจะไม่ลงได้ยังไง เออเป็นถึงเคี้ยวตะมาว่ะ บอกแล้วมันลง มันจะไม่ลงได้ยังไงฮะ โอ้โหโดดสูงจังวะ โดดโคตรสูงเลย rebound เออดีอาร์เซนโดดีเอาแล้วเล็งไปส่งให้เขาทำไมอ่ะ ไม่เป็นคนละข้างนะเว้ยเหลง
瞬間にもう入るのを確信した。
มากิอ่ะ คือข้างเราไม่มีมากิข้างเรามีแค่คิโยตะกับจุน แล้วไปส่งให้มากิคืออะไรฮะ มากิมันรอโซยัดยัดฮะผม ulti สวนเลยโซยัดยัดตบไม่ถึงโซตรงนั้นก็ไม่ถึงฮะกลัวโดนสามคะแนนสินะเออ มากิต้องซ้อนสามคะแนนนะกลัวโดนสามคะแนนนะ เฮ้ยอะไรหนุ่มดีๆ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กระโดดทำไมเขายังไม่ทำอะไรเลย ผมยัดเลย <laughs> ผมยัดเลย สบายสบาย
ナイスパス。
เฮ้ย double clutch เหรอ double clutch เหรอผมเอา rune ตบมาฮะ
ナイスパス。
double โอ้โหตบไม่ถึงติดรุ่นพี่ครูเละดิ เกะกะยืนขวางทางบล็อกเออเก๊กซะด้วย <laughs> เก๊กซะด้วยฮะมาเลยดินี่
どんどん俺にボールを回せ。
เออมาดิไปครูเละดีดี
どんどん俺にボールを回せ。
ไปฮะไปไปลำไทยในตำนานเดี๋ยวคนพวกเนี้ยไม่เคยเจอเหลี่ยมตี้พี่ไงคือตี้พี่อ่ะเหลี่ยมจะไม่เหมือนตี้อื่นตี้อื่นอ่ะเขาแบบใช้ skill กันอ่ะมันคือพื้นๆไงตี้ของเราเนี่ย skill แบบว่าไม่พื้นนะเออ
乗ってきたぞ。
ลำไทยเลยอัพยิงสามใส่ rune สองมาเพื่อหลอกฝ่ายตรงข้ามว่าเราคือตัวชูตสองคะแนนแต่ความจริงอ่ะไม่ใช่นะเราคือนัก shooting guard ก็คือยิงสามคะแนนนั่นเองนะ คือหลอกฝ่ายตรงข้ามไงด้วย rune นะ คนอื่นเขาไม่หลอกด้วย rune กันแต่พี่หลอกด้วย rune ไงหลอกแบบล้ำลึก ก่อนจะหลอกฝ่ายตรงข้ามต้องหลอกตัวเองก่อน เอ่อลาเมโลกับฮาริบาตันต่างกันยังไงครับตัวไหนดี ลาเมโลบอล เอ่อการม่วงเหรอกับฮาริบาตันการม่วงเหรอ พอกันนะอย่าไปเล่นทั้งคู่อะจริงๆเล่นลาเมโลบอลน่ะได้อยู่นะแต่ว่าต้องเล่นกับเพื่อนเล่นค่อนข้างยากอะ โหเราข้างเรานี่ฮะ สูตรลับ ฉบับชาวแก๊งแล้วไปหมดเลยสองคนหนีออกตี้หมดเลยนะสองคน รวมตัวกันแล้วมันโหดเกินไปเราต้องยุบตี้
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel